สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวถามลูกค้าก่อนลูกค้าชื่อคนอะไรครับเนี่ย
กิ๊กค่ะ
คุณกิ๊กมา
อ่าถ้าอยากได้เป็น วูฟคัท แต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้ทรงไหนก็ได้ตามใจช่างเลย
อ้าว
ใช่
ตัดปลายทิ้งไปประมาณตั้งหนึ่งนิ้วเนี่ย ตัดไปเลยเนี่ย ตัดให้มันเป็นรูปตัวยูเลย สไลด์ มา เสร็จแล้ว แล้วแบ่งผมลงมาเลยเราจะ layer เท่าไหร่ก็แบ่งลงมาเลย นะเนี่ย เราจะ layer เท่านี้ ตัดเลย เนี่ย ประมาณสี่นิ้วนะ จากปลายผมขึ้นมาจุดที่ layer หรือจุดทุยสี่นิ้วนะ ยกขึ้นมาเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตัดเลย point cutting อ่ะ ยกขึ้นมาเนี่ย ยกมาเลยเนี่ยตัดเลย เก้าสิบองศานะยกขึ้นมาเลยตัดเลย ยกขึ้นมาเลยเนี่ย เห็น guideline ไหมเนี่ยเรายืนอยู่หลัง guideline นะ เราต้องยกตัดทั้งหมดสามจังหวะนะ สามจังหวะ แบ่งผมกิบซอบดึงมาเลยด้าน ข้าง ยกขึ้นมาเลยตัด ยกขึ้นมาตัด ยกขึ้นมาตัด ไม่ได้ ยกขึ้นมา ให้มันได้ความทุยเลย ยกขึ้นมาเลยเก้าสิบองศา ยกขึ้นมา ตัดเลย จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สอง แล้วก็จังหวะที่สาม เสร็จแล้วก็อะไร เสร็จแล้วก็ ยกขึ้นมา แบ่งผมแนวตรงข้ามนะ ก็คือแนวขวางนั่นแหละตัดเลย ยกขึ้นนะ ยกขึ้น ตัดเลย มันเกิดไหม ถ้ามันไม่เกิดแล้วก็ deep cutting ไปเลย ทำให้มันบางนะเนี่ย ยกดูเห็นไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย ทุยไปถึงพระรามสองทุย ทุยไกลถึงเซ็นทรัลพระรามสองเลย เคยตัดผมที่เซ็นทรัลพระรามสองไหม
ไม่เคยค่ะ
ตัดข้างนอกตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค ตัวนี้ก็ dip point เข้าไปเนี่ย back scissor point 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 ด้วย มาดูด้านข้างทีนี้ ด้านข้างเราจะตัดยังไง ถ้าผมน้อยแบ่งผมหลังใบหูเลยนะ แบ่งผมหลังใบหูเนี่ย มันน้อยครับ ด้านข้างมันจะตัดขึ้นมาประมาณนี้นะ
ค่ะ
แต่ก็ยังปิดหน้าอยู่ ยกขึ้น ผมก็ rolling cut ไปเลย ให้มันทีหน้านะนิดนึง ด้านหลังแล้วก็อะไร ให้มันเชื่อมกัน พอย พอย cutting พอยพอยพอยแล้ว ความยาววัดออกมาเลยประมาณสี่นิ้วนะ คือความยาวด้านข้างเนี่ย เราออกแบบตามสรีระร่างกายของลูกค้านะ หน้ากลมหน้าเรียวพวกเนี้ย ถ้าหน้ากลมหน้าอ้วนก็จะไปสั้นมากจะเหลือแต่หน้า มันยาวหน่อยหนาหน่อย ถ้าลูกค้าหน้าเรียวก็เพียวหน่อย ผิวหน่อย back scissor ไปเลย back scissor ไป อันนี้ back scissor ไปเลย ด้านหน้าเราก็อะไร ด้านหน้าเราก็ สไลด์ตั้งแต่ปลายจมูกลงมานะ สไลด์ หนาหน่อยนะ ทีนี้ข้างบนก็ยกเลย ตัด point point ประมาณนี้ ด้านหน้า มาดูด้านอะไรด้านซ้ายนะจำให้ได้นะว่าเราตัดไว้เท่าไหร่ ความยาวประมาณสี่นิ้วอะวัดจาก บนใบหัวมันสี่นิ้วเนี่ยแล้วก็ rolling cut เลย ให้มันเทแน่เนาะ นะด้านหลังก็เชื่อมเลย เชื่อมลงมา rolling cut ไปเลย สไลด์ออก ด้านข้างกรีดมาเลย rolling cut มีน้อยตัดน้อยมีมากตัดมาก ไม่มีก็ไม่ต้องตัดเลิก rolling cut rolling cut ไป แทบจะไม่โดนตัดเลยด้านซ้ายเพราะว่ามันมีน้อย แล้วก็ rolling cut ไป ตัดยังไงก็ได้หน้าอย่าให้หน้าลูกค้าอ้วน พางหน้าลูกค้าไว้นะ ดึงมาสองข้างก็ต้องเท่ากันวัดระยะเช็คเลย ถ้ามันยาวก็เล็มออก มีความยาว มันยาวออกมาเท่าไหร่สองเส้นแล้วก็ตัดมา ดึงระยะดูซ้ายขวาเท่ากันถือว่าใช้ได้ balance แล้วอ่ะมัน balance ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด โกยๆไปหลังบ้าน ตัดผมทั้งทีมันต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเห็นความทุยชัดเจนเห็นลูก layer ไล่ระดับ ยกขึ้นแล้วก็ตัด point cutting ตัดไปให้แห้งเสียออกไปเท่าไหร่หนึ่งนิ้ว ด้วย point cutting อะ ตอนที่เราตัดไปเราก็จะสอดสายหาอะไรหาผมคันด้วย ว่าหัวนี้ศีรษะนี้มีผมคันให้เราดึงไหม จะดึงให้ลูกค้าก็ได้ไม่ดึงก็ได้นะแต่ช่างใหญ่ชอบดึงให้นะเพราะอะไร มันเกะกะลูกตา เพราะเราจะรู้ว่าเส้นไหนคือผมคัน เส้นไหนคือผมตรงผมอยากโศก เราจะรู้ไหม บางทีมันอยู่ข้างหลังลูกค้าก็มองไม่เห็นว่า เขาก็อยากจะดึงอยู่แต่ดึงไม่ได้ไม่รู้เส้นไหน ดึงเล่นๆให้เขามีความรู้สึกว่า เออเราใส่ใจเขาหน่อยนิดนึงนะ ช่างใหญ่พยายามไดให้มันให้มันงองอนะเป็น volume ให้มันยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงยุ่งเหยิงให้มันดูเหมือนผมหนาผมอยากโศกอ่ะ แต่จะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้นะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านตั้งอยู่ปากซอยนะพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม หาไม่ยากนะ หาไม่ยาก จองคิวล่วงหน้าออนไลน์มาก็ได้ ไลน์ at K A S E M อ่านว่าเกษม Facebook Fanpage ก็ได้ inbox เข้ามาส่งข้อความมาสอบถาม เรื่องการเรียนตัดผมก็ได้ เรื่องการจองคิวตัดผมก็ได้ ได้หมด จะไม่พูดสักคำเลยครับเนี่ย
<chuckles>
<laughs> หัวเราะอย่างเดียวเลย Black Scissor สารภาพมาซะว่าคุณได้จองคิวมาไหม
ไม่ได้จอง
ทำไมคุณได้ตัดคุณคุณใช้เส้นป้าน้อยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออคุณใช้เส้นสายของป้าน้อยตัดอะไร
<chuckles>
อืมใช้เส้นของ เศรษฐี นวนคร ป้าน้อย ด้านหลัง ดูความยาวครับ ความยาวผมตัดออกนิ้วหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ layer ขึ้นสี่นิ้วนะครับความทุยอยู่ประมาณติ่งหูนะเป็นทุยต่ำนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้า ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง มั่งมีเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีแฟนก็ขอให้หน้าตาดีๆรวยๆดีไหม
เดี๋ยว ค่ะ ดี
โอ้เอารวยด้วย
เอารวยด้วย
<laughs> ตามใจด้วยดีไหม
ดีค่ะ
เออตามใจด้วยนะ
ได้
ก็ขย้ำขย้ำให้มันยุ่งๆไว้ ทรงนี้นะครับ พอมันปิดหน้าปิดตาก็ดึงกลับมา ถ้าอยากให้มันยุ่งๆก็ดัดซะเลยดัด ให้มันเป็นสปริงนิดนึงก็ได้ นี่ดูหนาๆหน่อย แต่ละวันช่างใหญ่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ตัดทรงอะไรมั่ง ลูกค้าก็จะเป็นคนเลือกมาเอง เป็นคนตั้งธงมาจากบ้านเองว่าจะเอาทรงนั้นทรงนี้ นะครับก็ ไปฝึกฝนวิทยายุทธให้ดี ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย หลับตาไปลูกค้า ดูมันหมุนมั่วๆนะตรงเนี้ย มันไม่ได้มั่วนะมันมีหลักมีเกณฑ์ของมันอยู่พยายามจับให้ได้ว่าช่างใหญ่ แบ่งผมยังไง ยกผมกี่องศา ขึ้นทรงยังไงขึ้นทรงจากข้างหลังหรือข้างหน้าหรือด้านข้าง สังเกตว่าช่างใหญ่จะขึ้นทรงด้านหลังนะ layer ข้างหลังก่อนตัดความยาวทิ้งก่อนนิ้วหนึ่ง ตามที่ตกลงกับลูกค้าไว้นะ ผมลูกค้าอะไร ตรงฟูๆช่างใหญ่ก็เซตให้มันตรงข้ามกับ สภาพเส้นผมลูกค้าเลยคือเซตให้มัน มี volume ไง เซตให้เหมือนผมดัดอ่ะ คือเซตให้มันยุ่งๆไว้ ให้ให้มันดูเหมือนผมเยอะเราเขาเรียกว่าหลอกกะโหลก ช่างใหญ่ไม่ได้ยีนะ แค่ใดๆยกๆขนนิดๆหนึ่งแล้วก็เซตเลย แค่นี้มันก็เป็นทรงมันเนี่ย ให้มันเลื้อยไปที่แก้ม เลื้อยไปที่แก้ม เกาะคอ ลูกค้าไปทำสีกับไปทำไฮไลท์มาเองนะช่างใหญ่แค่ cutting อย่างเดียวนะครับ ก็ทรงมันก็เลยสว่างมันเด่นขึ้น มันเด่นขึ้นเพราะไฮไลท์และสีผมนะ เป็นไงมั่ง
สวย
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจ
ไปตัดมาหลายร้านไม่มีใครทำได้
อะไรนะ
ไปตัดมาหลายร้านยังไม่มีใครถูกใจ
ยังยังไม่มี
ยังไม่เจอถูกใจ
ยังไม่มีช่างที่ตัดถูกใจ
ใช่
ช่างใหญ่เป็นคนแรกของโลก
ใช่ ใช่
โอ้โหรอดแล้ววันนี้ ฝากไว้ก็แชร์ด้วยครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายลาไปก่อน